ทุกข์เพราะรัก โดยหลวงพ่อสนอง กตปุญโญ ความวุ่นวายที่ทุกคนมีอยู่ ยังดับไม่ลง เดี๋ยวเรื่องนั้นเข้ามาแทรก เดี๋ยวเรื่องนี้เข้ามาซ้อน เรื่องลูกหลาน เรื่องบ้านเรือน เรื่องรัก เรื่องใคร่ เรื่องโลภ โกรธ หลง มีอยู่ในหัวใจทุกคน แสวงหาความอยาก ความรัก เช่น ไปขอความรักเขา อยากให้เขารักเรามากๆ รักน้อยไม่เอา อยากให้มันเพิ่มมากขึ้น ที่จริงมันเพิ่มทุกข์ทั้งนั้น สามีก็อยากให้ภรรยารักให้มาก รักให้หลงเลย ให้รักตนคนเดียว ไม่ให้ไปรักคนอื่น ภรรยาก็อยากให้สามีรักตนคนเดียว ไม่อยากให้รักผู้หญิงอื่น ให้รักคนเดียว และอยากให้รักมากๆ มีเพื่อนฝูง ก็อยากให้เพื่อนฝูงรัก และเห็นใจตนคนเดียว เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ก็ทุกข์มากขึ้น รักมาก ก็กังวลมาก กลัวจะเป็นโน่นเป็นนี่ กลัวจะไม่ดี กังวลกลัวจะเปลี่ยนแปลง เกิดความทุกข์ กระสับกระส่าย กระวนกระวาย เมื่อรักมาก ห่วงมาก ก็เป็นทุกข์มาก ห่วงมากๆเข้า ก็หึงหวงเกิดทะเลาะขัดแย้งกัน เพราะไม่ตรงตามที่ตกลง ภรรยาก็เป็นอย่างนั้น เมื่อสามีไปไหน ไม่ตรงตามเวลา คอยแล้วคอยอีก คอยจนดึกดื่น ถ้าไม่มาคืนนี้ ก็เป็นปัญหา เพราะมันรักหมดหัวใจ จนหลงมากก็ห่วงมาก เป็นทุกข์กังวล ผลที่สุด เมื่อไม่สมใจแล้ว ก็ขัดแย้งกัน ต่อว่ากัน ถากถางกันรุนแรง ทีแรกก็หวงกันดี หนักเข้า คำพูดที่ไม่ดีก็ออกมา การต่อว่ากัน ทะเลาะขัดแย้งกัน ก็มาจากความรักมากนั่นเอง เพราะรักมาก จึงต้องห่วง กลายเป็นว่า เอาความรักมาทะเลาะกัน แม้รักลูกมากก็ตาม ลูกกลับดึกดื่น กลับไม่ตรงเวลา แม่ก็ด่าสาดเข้าไป คอยบ่นคอยว่า ลูกก็ไม่ชอบ ความรักจึงกลายเป็นความทุกข์เสียแล้ว ทำไมรักแล้ว ต้องเป็นอย่างนี้ด้วย รักแล้ว ต้องคอยติดตามเป็นเงาตามตัวทำไม คนถูกรักก็ไม่เข้าใจในความรัก คนที่รัก ก็ไม่เข้าใจในความรัก รักแล้วกลายเป็นห่วง กลายเป็นเฝ้าติดตาม จนกลายเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา รักไม่มีธรรมะ มักเป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่มีครอบครัว หรือชีวิตใด ที่เป็นไปตามความหวัง ตามความต้องการ ตามที่ตนปรารถนาได้ ลูกต้องการให้พ่อแม่ตน รักอย่างมีขอบเขต แต่พ่อแม่ก็รักมากเกินไป จนไม่มีขอบเขต สามีก็อยากให้ภรรยารักตนให้มาก และให้มีขอบเขต แต่มันก็ไม่มีขอบเขต ภรรยาก็มีรัก ที่ไม่มีขอบเขตกับสามี หรือสามี ก็มีรักที่ไม่มีขอบเขตกับภรรยา พิษภัยความทุกข์ จึงเกิดขึ้นกับผู้ที่มีความรักมาก แล้วปัญหานี้ ก็แก้ไม่ตก ถ้าเราไม่เข้าหาธรรมะ มันก็หนักเอียงไปทางเดียว เอียงไปทางที่เป็นทุกข์อยู่เรื่อย เพราะเราอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันตรงกับความต้องการ แต่มันก็ไม่เป็นดังที่เราต้องการสักที นี่แหละ ชีวิตคนเรา ถ้าไม่มีธรรมะแล้ว ก็จะมีปัญหา แม้แต่ความรัก ก็เป็นเรื่องใหญ่โต เป็นความทุกข์ ที่เข้ามาแทรกซ้อนอยู่ทุกลมหายใจ แม้คนที่รักเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นอะไรขึ้นมา ก็เป็นทุกข์กับคนที่รัก ทรมานจิตใจเหลือเกิน เจ็บหัวใจเหลือเกิน เพราะไม่อยากให้เขาเจ็บไข้ ไม่อยากให้เขาตาย อยากให้เขาดีอยู่ตลอดเวลา เพราะความรักมาก เป็นห่วงมาก จึงเฝ้าเป็นทุกข์อยู่คนเดียว ส่วนพ่อแม่ ที่รักลูกมากๆ ลูกไม่เป็นทุกข์ แต่พ่อแม่เป็นทุกข์ เพราะห่วงลูกมาก อยากให้ลูกเป็นไปตามที่ตนต้องการ แต่ลูกก็เป็นลูกอยู่อย่างนั้นเอง ที่ไม่เข้าใจพ่อแม่ แม้ภรรยาก็เป็นภรรยาอย่างนั้นเอง ที่ไม่เข้าใจสามี หรือแม้สามี ก็เป็นสามีอย่างนั้นเอง ที่ไม่เข้าใจภรรยา จึงเป็นความรัก ที่ไม่เข้าใจกัน ความรักจะเข้าใจกันทีแรกเท่านั้น อยู่ไปนานๆ มันไม่รู้จักความเข้าใจ เพราะมันเกินเลย ไม่มีขอบเขต คนเราจึงมีปัญหาหัวใจ เป็นทุกข์เพราะห่วง เพราะหวง เพราะกังวล เพราะมันไม่ตรงตามที่เราต้องการ แม้ความรักที่สาบานว่าจะรักกันจนตาย มันก็ยังทิ้งกันได้ ต่างคนต่างเกิดมาก็ตายจากกันได้ ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงเลย แล้วจะไปยึดมั่นถือมั่นว่า ทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามสัญญา ไม่มีหรอก ถ้าเขาไม่รักแล้วจะทำอย่างไร เขาไม่ห่วงเราแล้ว เราจะห่วงเขาทำไม เขาไม่รักเราแล้ว เราจะรักเขาทำไม เมื่อรักไม่สมปรารถนา เราจะตายบูชาความรักทำไม เขานั่งยิ้มอยู่ แต่เราไปผูกคอตาย เป็นความคิดผิดๆ รักเขามาก เขาไม่รักด้วย ไปตายดีกว่า โธ่ เขาไม่รักแล้วจะตายทำไม จะต้องทำใจให้ได้ รักตัวเองเข้าหาธรรมสิ คนเรามันโง่ก็คิดไปผิดๆ เขาไม่รักเรา ยิ่งทุกข์ใหญ่ เขาไม่รักเราสิ สบายใจ เราไม่ต้องไปปรนนิบัติเอาใจเขา เป็นทาสของความรัก เรียกว่าเป็นทุกข์เพราะความรัก ถ้าเป็นคนมีธรรมะ ใครไม่รัก ไม่ห่วง ไม่หวงก็ไม่เป็นไร เราจะได้อยู่กับธรรมะ จะได้ไปบวชเรียน ไปสร้างบารมี จะได้คบคนดีเป็นมิตร จะได้ไม่ผิดหวัง ไม่เจอคนหลอกลวง ถ้าฝืนทนอยู่กับคนที่เขาไม่รัก เขาไม่จริงใจด้วย เป็นความคิดผิด เป็นความทุกข์ ถ้ามีธรรมะประจำใจแล้ว จะปลงตก ผัวไปมีเมียน้อย ก็ยกให้เมียน้อยเลย จะได้ไปหาธรรมะ รอเวลานี้มานานแล้ว จะได้หมดห่วงเสียที อยู่กับคนไม่ดี คนสองใจนี้ ไม่มีความสุขหรอก ไปอยู่กับธรรมะ ใจเดียวดีกว่า สบายใจดี ถ้าฉลาดคิดสักหน่อย สลัดทิ้ง เหมือนผ้าขี้ริ้วเลย ถ้าไม่ฉลาดคิด ก็เป็นทุกข์อยู่นั่นเอง ต้องตกเป็นทาสของมัน เป็นทาสของความรัก ความห่วง ความหวง การปรุงแต่งที่ผิดๆ ว่าลูกเราครอบครัวเรา ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เกิดความกังวลเป็นทุกข์ นึกคิดขึ้นมา เพราะความหลงผิดปรุงแต่งผิดๆ ไปนึกถึงคนนั้นคนนี้ขึ้นมา ก็เกิดความร้อนรุ่มกลุ้มใจ ถ้าเราเพิ่มความรักมากขึ้น ก็ทุกข์มากขึ้น ควรทำใจให้สงบ คิดเสียว่า ช่างมึงช่างมัน มันจะเกิดก็ต้องเกิด มันจะดับก็ต้องดับ มันเป็นอย่างนี้นานเนแล้ว ความรู้ความเข้าใจ มีสติระลึกรู้ระวังใจตัวเองนี้ ต้องฝึกฝนอบรมไปเรื่อยๆ ทำให้เรามีความสุขได้มาก เหมือนไปสวรรค์ในครั้งหนึ่ง เหมือนมีวิมานในใจ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหลักยึดเหนี่ยว ทำให้ใจร่มเย็น เรามีความสุขสงบครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับเป็นทุกข์ เป็นปัจจัย ที่ฝังลึกลงไปในหัวใจเราว่า ทางดับทุกข์มีทางเดิน แต่ที่วุ่นวายอยู่นี้ เพราะเรายังเดินทางไปไม่ถึง เรายังอยู่กับความวุ่นวาย เราต้องละความห่วง ความกังวล ให้มันน้อยลง มันก็สิ้นทุกข์ไปเอง